สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมาแล้วนะครับกับช่อง Ford by โอ บิ้วๆ นะครับโออยู่ที่ Ford พระประแดงนะครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford นะครับผมวันนี้นะโอมาเจ้าตัวเอเวอเรสต์บวกแพ็กแล้วนะฮะตัวนี้ก็คือลายเทพมากนะฮะมาดู อี พี โอ เนี่ยจะมาค่อนข้างบ่อยนะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับวันนี้บวกแพ็กให้เรียบร้อยนะครับความปลอดภัยมาเต็มครับลูกค้า แล้วโอมากับรุ่นนี้บ่อยครับเพราะขายดีจริงๆครับไม่ใช่ส่งมอบพรุ่งนี้เช้าแล้ว อันนี้นะครับแต่งแบบว่าพอดีพอดีนะครับใส่ชุดแต่งวิกเตอร์นะฮะฟรีไม่ติดนะลูกค้าไม่ติดเองนะครับต้องการแบบไหนบอกได้นะครับโอเค ก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด subscribe หน่อยนะครับผมแล้วก็โอจะบอกว่าส่วนลดเป็นแสนนะดอกเบี้ยพิเศษนะครับดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สี่ปีไปเลยนะครับผมโอเคครับตามมาเลยครับ นี่นะครับโอมาเจ้าเอเวอเรสต์บวกแพ็กแล้วนะฮะโอ้โหตัวนี้นะครับอย่างที่โอเกริ่นไปช่วงต้นคลิปนะครับมาบ่อยมากครับ นี่ครับเอกลักษณ์โดดเด่นของเขาครับอันนี้แต่งแบบมินิมอลนะอักษรอะคริลิกเอเวอเรสต์นะครับนี่ฮะมีให้เรียบร้อยนะครับผมสีดำเงาเป็นสง่านะครับอันนี้ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับลูกค้า ชุดแต่งวิกเตอร์นะครับก็คือจะเป็นชุดแต่งพิเศษเลยนะครับเจ้าเอเวอเรสต์เนี่ยชอบใช้สีนี้มากนะครับผม นี่ครับแล้วก็ลูกค้าเลือกกลับข้างนะครับเป็นคล้ายๆแนวสีเทานะครับตัดกับตัวรถนะเราเลือกได้นะครับจะเป็นสีขาวก็ได้หรือว่าสีเทาก็ได้นะครับ เจ้าชุดแต่งวิกเตอร์เนี่ยข้อดีของเขานะครับก็คือนะครับเขาจะเว้นเซ็นเซอร์ไว้ให้หมดเลยนะครับมีเซ็นเซอร์ตรงไหนเราเว้นไว้ให้ตรงนั้นนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเขาเลย นี่ครับโอ้โหสวยงามอันนี้ฟิล์มลูกค้าไม่ติดนะครับผมลูกค้าประจำการติดเองนะฮะแต่เราก็ดูแลทุกขั้นตอนครับ ครับในส่วนนะครับเราพามาดูด้านข้างนิดนึงนะครับในส่วนของล้อนะครับอันนี้จะเป็นล้อลายยี่สิบนะฮะนี่ครับ ก็จะเป็น สีดำเงานะครับสวยงามครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับคุณลูกค้าแรงเหลือๆนะครับ ถามว่าจบๆครับได้รุ่นนี้ไปนะครับหกเกียร์หก speed นะฮะกล้องรอบไข่รอบคันเดี๋ยวขออนุญาตมาซูมล้อใกล้ทีนะครับสังเกตไหมว่าเป็นสีดำเงานะครับอันนี้คือล้างรอส่งมอบนะครับล้อเดิมก็หล่อนะฮะ ถามว่าอยากเปลี่ยนหรือว่าอยากยกอะไรเพิ่มเติมก็แจ้งได้ครับครับนี่ก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ตรงนี้หูช้างครับหูช้างเป็นสีดำเงานะครับเอกลักษณ์พิเศษของเจ้าตัวสปอร์ตนะครับ มากระแหลกหวานคานะครับแล้วก็ชุดกระสาของแท้นะครับอันนี้เป็นของแท้นะฮะ แล้วก็ยาวมาเลยครับคุณลูกค้า บันไดข้างครับหลูดันครับนี่โอ้โหสวยจริงๆครับผมรุ่นนี้ ครับนี่ครับมาดูเจ้าตัวเต็มครับเห็นไหมโอ้โหหล่อมากครับสีทองชิ้นเก๋นี่ขนาดไม่ได้แต่งเยอะนะลูกค้ายังหล่อขนาดนี้นะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับผม จบครับได้รุ่นนี้ไปนะฮะ นี่ครับ เอาวับปั๊บปั๊บครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีคำว่าสปอร์ตนะครับเดี๋ยวเราถ่ายไปครับก็คือจะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ โอ้ขออนุญาตพามาไล่ดูตรงนี้นึงนะครับ ฝาถังน้ำมันเปิดง่ายครับ ปลดล็อกรถทีเดียวครับกดปลดล็อกตรงนี้ได้เลยครับเติมน้ำมันได้ง่ายดายนะฮะ ตัวนี้นะครับเขาจะเสริมสปอยเลอร์เข้ามานะครับเดิมๆโรงงานไม่มีนะครับเนี่ยสปอยเลอร์แจมสีดำนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับชอบแบบนี้บอกได้ครับมาชุดแต่งด้านหลังด้านหลังวิกเตอร์นะครับ นี่ครับแล้วก็มีอักษร คำว่าเอเวอเรสต์นี่เดิมๆโรงงานเลยนะ นี่ครับลูกค้า จะเป็นท่อสี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสนะฮะอันนี้ลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าวิกเตอร์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็คือจะสวยๆเลยนะฮะนี่ครับเราลอง ขออนุญาตเปิดด้านท้ายดูนิดนึงนะครับ นี่ครับด้านท้ายหล่อๆเลยนะครับ ของเจ้าตัว Everest Sport นะฮะอันนี้โอย้ำนิดนึงครับคุณลูกค้า อันนี้ถาดชาร์จแบบพิเศษนะครับ เป็นถาดชาร์จสามชิ้นนะครับ จะพรีเมียมนะครับพรีเมียมกว่าปกติแล้วเขาก็จะเป็นตรงนี้ให้ด้วยนะครับ คุณลูกค้าสามารถดึงและพับได้ง่ายๆนะฮะ ไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันแล้วนะครับ ข้างในโอ้โหหรูหราหมาเห่าฮะ แล้วก็จะมีแอร์ราวครับนี่ครับ เห็นที่มือโอชีไหมครับ มันจะยาวมาถึงด้านหลังแถวสามครับแอร์เย็นแน่นอนนะครับ นี่โอฉายช่วงค่ำๆมานะดูครับ แค่เปิดตรงนี้ครับ อือหือไฟยังสว่างจ้าขนาดนี้เลย แล้วก็สายนี้คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ ลูกค้าใส่กล้องหน้าหลังนะครับ อันนี้เราก็มีการเดินสายให้เรียบร้อยนะฮะ โอ้โห เก็บงานให้อย่างดีครับเนี่ยข้างหน้าก็จะมีให้ด้วย ปิดท้าย smooth ครับ อือหือหล่อไปเลยทีเดียว นี่ครับโอพามาให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ ถามว่าตัวนี้นะครับโทนภายในนะครับ ก็จะเป็นสีครีมนะครับ ออกแนวขาวๆครีมดูโปร่งดูโล่งสบายนะฮะ แล้วก็นี่ครับที่ปรับแอร์ด้านหลังนะครับ มีให้จบๆเลยทีเดียวนะครับผมแอร์ราวนะไฟ แอล อี ดี ทั้งคันนะครับ อันนี้ถามว่ามีให้ครบคันครับคุณลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้นะครับ โอ้โหนี่คือเดิมๆยังหล่อขนาดนี้ครับติดฟิล์มไปจะหล่อขนาดไหนนะครับผม ประตูครับผม ก็แบบที่นี่อย่างนี้เหมือนเดิมนะฮะ อืมได้เหมือนกันครับ โอ้โห มันก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ครับโอ้ดู smart keyless นะครับ มีกุญแจอยู่ในกระเป๋าที่กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เปิดได้ง่ายดายครับ ข้างในสวยงามฮะ นี่ครับ scuff plate นะครับเอเวอเรสต์นะครับ อันนี้คือให้ของแท้นะครับ ของแท้จะมีทั้งหมดสี่ประตูนะฮะ นี่ครับคุณลูกค้า มาหล่อๆทีเดียวนะครับ แล้วก็แผงแอร์รังผึ้งนะครับ สวยงามฮะ กล้องนี่ครับหาเดินสายให้เรียบร้อยครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีคำว่าสปอร์ตนะครับ นี่ถ้าเป็นเอกลักษณ์พิเศษของเจ้าตัวเอเวอเรสต์นะครับโอ้ขอยังไม่แก่นะครับ อ่ะซูมเห็นไหมเอ่ย อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> ไม่พรีเมียมจริงครับคันนี้ นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับคุณลูกค้าได้คันนี้ไปนะครับ ปรับไฟฟ้าให้จบๆนะครับ สามารถกด smart keyless ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เป็น push start แล้วนะครับผม เกียร์หก speed ครับวันนี้ ปรับโหมดการขับขี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะฮะโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับเจ้าเอเวอเรสต์สปอร์ตคันนี้นะครับโอ้บอกได้เลยครับว่าใครได้ไปนะครับ สวยหล่อเป็นสง่าแน่นอนฮะ ขนาดเดิมๆยังหล่อขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปโอเนี่ยครับโอ้โหมันจะมีตัวแต่งค่อนข้างเยอะนะฮะผม อันนี้ก็คือคลิปรถเดิมๆครับลูกค้าไอ้โอพาโดนรอบคันจริงเนาะ มาแนวใหม่บ้างครับเชลซีครับ อ่าซื้อกับเซลโอดูแลทุกขั้นตอนนะครับผม เนี่ยครับเป็นไงครับเดี๋ยวเราพอมาดูด้านข้างนิดนึงยาวมาถึงด้านหลังครับด้านหน้าเลยฮะนี่อยากได้โปรดีแบบนี้นะครับติดต่อโอได้นะครับเดี๋ยวโอดูโปรพิเศษให้นะครับ อยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับจัดให้ได้หมดนะฮะอยากได้แบบไหนจัดได้ทุกคันครับผมเดี๋ยวโอจัดให้แน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวโอมาสรุปโปรปิดท้ายคลิปให้นะครับ ว่ามันดียังไงนะฮะ จัดดีๆแน่นอนนะครับโอบอกได้เลยนะครับครับผมครับผมจบไปแล้วครับกับเจ้าเอเวอเรสต์หกแพ็คคันนี้นะครับสีเทา Mountain Grey นะครับ โอย้ำค่าตัวทีนะครับหนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นนะครับตัวนี้โอมาบ่อยมากนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยขายดีครับราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ แต่งกับชุดแต่งวิกเตอร์นะครับฟิล์มลูกค้าไปติดเองเนาะอยากได้แบบไหนบอกโอได้นะครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code โอด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก นะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับโอขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยโอมากับเจ้ารุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ สวัสดีครับ